สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาทำตามสัญญานะครับ จะมารีวิวนะครับ ลูกชิ้นยืนกินเจ้อี๊ดนะครับ ก็สำหรับร้านนี้นะครับที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มเลยนะครับ ผมน้ำจิ้มจะมีรสชาติสองรสนะครับ ให้เลือกนะครับ มีเผ็ดหวานกับเผ็ดเปรี้ยวนะครับ ลูกชิ้นก็จะมีนะครับทอดนะครับ แล้วก็มีแบบนึ่งก็มีนะครับ ผมจัดมาเลยครับสองนี่ครับ เจ็ดสิบบาทครับ ไม้ละห้าบาทเองนะครับ แต่รสชาติอร่อยนะครับผม ก็สำหรับร้านนี้ตั้งอยู่ที่นะครับ ปากซอยบ้านนาควายนะครับ เส้น ชยางกูลนะครับ เลยปั๊มปตทหนองบัวมานะครับ ประมาณร้อยเมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เข้าซอยมาเลยครับนี่ครับ ปากซอยบ้านนาควายนะครับ ลูกชิ้นร้านนี้ต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับ เป็นลูกชิ้นยืนกินนะครับ ก็มีทั้ง แบบนึ่งก็มีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่างๆนะครับ ใครผ่านมาก็แวะมาชิมดูได้นะครับ อร่อยจริงๆครับผม